สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ เจอกับคุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็มีสาระดีๆในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องอะไรนะคะ มาสอนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็จะมาให้ความรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ วันนี้คุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ ก็จะมีความรู้ในเรื่องของไม้ดอกนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ มาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ มาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ คือ 1 นะคะ นักเรียนต้องอธิบายความหมายและประโยชน์ของไม้ดอกค่ะ 2 ค่ะจำแนกประเภทไม้ดอกได้ถูกต้องค่ะ 3 เห็นประโยชน์ของไม้ดอกค่ะ ไม้ดอกนะคะ ก็ให้ความหมายไว้ว่าไม้ดอกก็คือพืชที่มีดอกนะคะ บางชนิดมีสีสันนะคะ บางชนิดมีกลิ่นหอมนะคะ ไม้ดอกนะคะ มีทั้งอายุสั้นนะคะ บางชนิดมีอายุเพียงแค่1ฤดูกาลนะคะ แล้วก็มีประเภทแบบยืนต้นด้วยนะคะ ซึ่งมีอายุที่ยืนยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไม้ดอกนะคะ อย่างแรกที่คุณครูจะมาพูดให้ฟังคือไม้ดอกที่มีอายุสั้นนะคะ มาดูอย่างแรกนะคะ ที่ครูจะพูดก็คือดอกอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นดอกไหมคะ อย่างแรกที่ครูพูดคือดอกบานชื่นค่ะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ดอกมีสีแดงชมพูส้มม่วงหรืออื่นๆนะคะ ชอบอยู่กลางแจ้ง ดูแลรักษาง่าย ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดหรือปักชำก็ได้นะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นแปลงใหญ่ๆนะคะ เพื่อความสวยงามหรือส่งออกนั่นเองนะคะ สามารถขายส่งออกได้ด้วยนะคะ เพราะดอกนี้มีประโยชน์มากเลย นอกจากว่าสวยงามแล้วก็ยังมีคุณสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ดาวเรืองค่ะ นิยมปลูกตัดดอกนะคะ พันธุ์ที่ใช้นะคะ เป็นการค้าในประเทศไทยได้แก่พันธุ์ซอเวรินค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสายพันธุ์ใหม่ๆนะคะ ที่นำเข้ามาได้แก่พันธุ์จากจาเมกานะคะ แล้วก็อีกหลายสายพันธุ์เลย ดาวเรืองนะคะ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดเป็นหลักค่ะ อาจใช้การปักชำได้นะคะ แต่ว่าต้นที่ได้เนี่ยจะมี ดอกจะมีขนาดที่เล็กกว่านะคะ แต่ถ้าเราปลูกโดยตรงนะคะ ดอกก็จะได้ดอกที่ใหญ่นะคะ สวยงาม ต่อไปค่ะ ดอกคุณนายตื่นสายนั่นเอง นักเรียนอาจจะคุ้นเคยนะคะ ที่บ้านใครๆอาจจะมีเห็นนะคะ แต่ว่าเนี่ยคุณนายตื่นสายจะมีลักษณะกลีบดอกแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แพรเซี่ยงไฮ้จะมีกลีบดอกหยักๆๆๆๆอันนั้นเรียกว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แต่ถ้าบอกว่าคุณนายตื่นสายต้องเป็นดอกแบบนี้เลยนะคะ คุณนายตื่นสายเป็นพืชล้มลุกนะคะ อวบน้ำในวงผักเบี้ยค่ะ สามารถสูงได้ถึง 40 เซนติเมตรนะคะ มีประมาณ 40 สายพันธุ์เลยนะคะ ในการเลี้ยงนะหรือปลูกเนี่ยนะคะ ก็ต้องเลี้ยงในที่ที่มีแดดส่องทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเขาชอบแดดนั่นเอง ต่อไปค่ะ ดาวกระจายค่ะ ดาวกระจายจัดเป็นไม้ ดอกนะคะที่นิยมปลูกลงแปลงนะเนื่องจากดอกมีขนาดใหญ่ดอกมีจำนวนมากแล้วก็หลากหลายสีนะคะเมื่อบานจะแลดูสวยงามเป็นทุ่งดาวกระจายอีกทั้งอายุดอกเนี่ยที่เวลาบานก็บานได้นานนะคะแล้วก็บานเป็นชุดต่อเนื่องนะคะก็นิยมปลูกเป็นทุ่งนะคะ ต่อไปค่ะบานไม่รู้โรยค่ะเป็นพืชล้มลุกนะคะในสกุลบานไม่รู้โรยนะคะดอกมีสีม่วงแดงขาวชมพูแล้วก็ม่วงอ่อนนะคะมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลางและประเทศปานามานะคะแล้วก็ประเทศกัวเตมาลานะปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นพืชประจำถิ่นทั่วโลกนะคะอย่างประเทศไทยเราก็เอามาใช้ประโยชน์จากบานไม่รู้โรยเยอะนะด้วยชื่อที่เป็นมงคลของเขานะคะคนไทยก็จะชอบดอกไม้ที่มีชื่อที่เป็นมงคลเมื่อเอามาปลูกก็นะคะก็เกิดเป็นความเป็นมงคลในบ้านนะคะ ต่อไปค่ะไม้ดอกนะคะที่ประเภทยืนนะคะยืนต้นมีอายุยืนยาวนะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างมาให้ดู6ชนิดก็คืออย่างแรกมารู้จักกับจำปีค่ะจำปีนะคะมีถิ่นกำเนิดทางใต้ของจีนมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียนะคะไม่ใช่ไม้ประเทศไทยอย่างเดียวเนาะมีหลายประเทศเลยเป็นไม้ยืนต้นขนาด สูงนะคะกลางเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงประมาณ 10-20 เมตรเลยนะคะไม่ผลัดใบนะคะ แล้วก็ดอกนะเวลาออกก็คือดอกจะ ที่ซอกใบนะคะออกดอกเดี่ยวเนี่ยที่ซอกใบแล้วก็กลีบดอกก็จะมีสีขาว มีประมาณ 8-12 กลีบนะคะมีกลิ่นหอมตอนกลางคืนนะคะดอกจำปีนี่ออกสีขาวนะคะจะมีความคล้ายคลึงกับดอกต่อไปนักเรียนน่าจะรู้จักเมื่อจำปีแล้วก็ต้องมีดอกจำปาค่ะมีถิ่นกำเนิดทางตอนใต้ของจีนนะคะอินเดียไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะแล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะคะจำปาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะลำต้นสูงประมาณ20 ฟุตนะคะดอกเริ่มแย้มจะมีกลิ่นหอมในช่วงพลบค่ำหรือตอนเช้านะคะออกดอกเกือบตลอดปีเลยนะคะแต่จะมีดอกมากในช่วงฤดูฝนนะคะปลูกนานกว่า3ปีจึงจะออกดอกนะคะเป็นดอกที่คู่กันเลยนะลักษณะกลีบคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยแต่สีแตกต่างกันนะจำปีก็เป็นสีขาวจำปาก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะดอกราชพฤกษ์นะคะหรือว่าดอกคูณหรือต้นคูณนะคะเป็นพืชพื้นเมืองของเอเชียใต้นะคะตั้งแต่ทางใต้ของปากีสถานไปจนถึงอินเดียศรีลังกาพม่าแล้วก็ไทยของเราเองนะคะราชพฤกษ์นะคะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีความสูง 10-20 เมตรนะคะดอกขึ้นเป็นช่อยาว 20-40 เซนติเมตรนะคะนอกจากนี้ราชพฤกษ์เนี่ยยังเป็นดอกไม้และต้นไม้ประจำชาติของประเทศเราด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ประจำชาติไทยนั่นเองนะคะต่อไปดอกหางนกยูงไทยนะคะหรือดอกหางนกยูงนั่นเองมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลางถึงอเมริกาใต้ลักษณะนะคะเป็นไม้พุ่มไม่ผลัดใบนะคะสูง 3-5 เมตรนะคะทรงพุ่มกลมนะคะลำต้นเกลี้ยงหรือมีหนามใบ นะคะ แล้วก็ดอกเนี่ยจะเวลาออกดอกเป็นช่อบริเวณซอกใบปลายกิ่งหรือส่วนยอดนะคะ ยาวประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ มีหลายสายพันธุ์หลายสี เช่นนะคะ พวกสีเหลืองแดงส้มหรือชมพูก็มีนะคะ คือดอกหางนกยูงเนี่ยแต่เราจะเห็นได้สีเนี้ยนะคะ เป็นที่นิยม เห็นได้ในประเทศไทยของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ดอกลีลาวดีนะคะ เมื่อก่อนนี้ดอกลีลาวดีนะคะ ก็คือดอกลั่นทมนั่นเอง แต่เราเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดี เพราะว่าชื่อว่าลั่นทมมันไม่เป็นสิริมงคลเนาะ ก็ดอกลีลาวดีนะคะ เป็นดอกไม้ยืนต้นในวงตีนเป็ดนะคะ มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ ชื่อพื้นเมืองนะคะ อื่นๆนะคะ ก็ได้แก่จำปา จำปาลาว จำปาขอมนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ทาง ประเทศนะคะ อยู่ทางประเทศลาวนั่นเอง เขาจะใช้ชื่อคำว่าจำปานะ แต่ประเทศไทยเรียกว่าต้นลีลาวดีนั่นเอง ต้นลีลาวดีนะคะ เป็นที่นิยม เป็นพืชนิยมปลูกอ่ะ เพราะว่ามีดอกที่มีสีสันหลากหลาย สวยงาม ได้แก่พวกสีขาว สีเหลือง แดง ชมพู สีขาวขุ่นนะคะ บางดอกมีมากกว่า1สี อาจมีมากถึงหลายสีในดอกเดียวนะคะ ดอกลีลาวดีนะคะ ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวนะคะ เพราะว่าโดยเรียกดอกว่าจำปา ประเทศลาวจะเรียกไม่เหมือนเรานะคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาที่นั่นจะเรียกว่าดอกจำปานะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวนะ เราพบได้มากบริเวณที่ขึ้นทางขึ้นพระธาตุที่เมืองหลวงพระบางนั่นเอง ดอกลีลาวดีก็จะแบบ เป็นยังไงคะ ก็จะสีสันจริงๆแล้วมันเราจะเห็นที่บ้านเราก็จะนิยมเห็นเป็นสีขาวนะคะ นิยมปลูกพวกตามพวก รีสอร์ทต่างๆนะคะ ไม่นิยมปลูกในบ้านเพราะว่าด้วยดอกลีลาวดีนะคะ ต้นเขาเนี่ยจะมียาง ยางจะเป็นอันตรายนะคะ เข้าตานะ ตาอาจจะบอดได้ เขาก็เลยไม่นิยมปลูกนะคะ ในบ้าน ก็จะนิยมปลูกตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เป็นแบบที่สาธารณะที่ท่องเที่ยวเราจะเคยเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วสำหรับดอกไม้ดอกนะคะ ประเภทยืนต้นก็คือเฟื่องฟ้าค่ะ เป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มกึ่งเลื้อยนะคะ ขนาดตั้งแต่พุ่มเล็กถึงพุ่มใหญ่นะคะ มีหนามขึ้นอยู่ตามลำต้นมีหลายสีนะคะ เช่นม่วงแดงชมพูส้มฟ้าเหลืองนะคะ แล้วก็อื่นๆสีเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ที่มีออกดอกสีต่างๆนะคะ แล้วก็มีทั้งที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศและไม่สมบูรณ์เพศนะคะ ออกเป็นช่อตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะคะ ต้องการแสงแดดจัดนะคะ ในสภาพกลางแจ้ง ได้รับแสงแดดตลอดวันนะคะ ถ้าได้รับแสงแดดไม่เพียงพอ ก็ทำให้สีออกมาสีไม่สวยนั่นเองนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่เหมาะกับอยู่ในเมืองร้อนอย่างเรานะคะ มาดูกันเมื่อเราเรียนรู้จักแล้วไม้ดอกของเรานะคะ ก็มีทั้งแบบอายุสั้นแล้วก็แบบอายุยืนนะคะ ทีนี้มารู้จักประโยชน์ของไม้ดอกกันดีกว่าว่าไม้ดอกให้ประโยชน์กับอะไรเราบ้างนั่นเองนะคะ มาดูอย่างแรกค่ะ ดูจากรูปนักเรียนก็น่าจะแบบให้ประโยชน์ยังไงสวยงามเนาะมาอยู่ข้อที่1ค่ะ ประโยชน์ก็คือ ปลูกบริเวณบ้านเพื่อความสดใสสดชื่นสวยงามแก่ผู้พบเห็นนั่นเองนะคะ มันเป็นยังไงก็คือเวลาเราปลูกนะก็สวยนะคะ สามารถตกแต่งสถานที่ที่เราอยู่ ที่อยู่อาศัยที่เราอยู่ได้นะคะ ให้สวยงามนั่นเองนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ก็นั้นนอกจากสดใสสวยงามแล้วก็เหมือนต้นไม้แหละก็คือให้ความสดชื่นมีประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับอากาศดีออกซิเจนอะไรพวกนี้นะคะ ก็ทำให้ผู้อยู่อาศัยนะคะ สุขภาพดีเนาะถ้าเรามีดอกไม้ต้นไม้ปลูกบริเวณบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่2ค่ะ ใช้ประดับและตกแต่งอาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงามนะคะ เช่นพวกการปลูกดอกไม้เนี่ยในสวนหย่อมภายใน อาคารบ้านเรือนเราหรือแม้กระทั่งข้างนอกหรือในสถานที่เรานะคะ หรือแม้กระทั่งในสถานที่ราชการสถานโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็มีการปลูก ดอกไม้นะคะ เมื่อเราผ่านไปพบเห็นพบเจอมันก็จะเป็นยังไงคะร่มรื่นสวยงาม เดี๋ยวนี้ก็การปลูกต้นไม้ดอกไม้พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งนะ เมื่อเขาปลูกแล้วเราก็เข้ามีการเก็บเงินเข้าไปอะไรคะ ก็ไปถ่ายรูปในสถานที่ เพราะสถานที่มันสวยเราก็อยากที่จะถ่ายรูปใช่ไหมคะ ก็มันพอเอามาตกแต่งนะคะ อาคารบ้านเรือนต่างๆ ก็จะทำให้สวยงามน่าเข้านะคะ แล้วก็น่าเดินผ่านเข้าไปชื่นชมนะคะ น่าถ่ายรูปมากเลยนะคะ สวย อย่างรูปตัวอย่างที่ครูให้มานะคะ ก็คือเห็นไหมคะ เขาก็มีการจัดวางเรียงการตกแต่งนะคะ ออกมาได้เป็นลักษณะรูปแบบเป็นซุ้มนะคะ ถ้าเป็นเราเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็อยากจะถ่ายรูปเลยใช่ไหมคะ สวยงามนะคะ มองไปแล้วก็ชื่นใจ ต่อไปค่ะ ใช้ในงานพิธีนะคะ แล้วก็โอกาสต่างๆนะคะ เช่นงานแต่งงานนะคะ งานพิธีมงคล หรือแม้กระทั่งงานเศร้าโศกเสียใจ เช่นงานศพนะคะ หรืองานไหว้ครู งานอะไรละเนี่ย ทางพิธีการต่างๆนะ ก็นิยมใช้ดอกไม้นะคะ ในการตกแต่งสถานที่ให้สวยงามนะคะ เพื่อแบบเป็นโอกาสพิเศษพิเศษนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ ใช้เพิ่มสีสันของอาหารนะคะ ตกแต่งจานอาหารให้สวยงามน่ารับประทานนะคะ คำว่าเพิ่มสีสันของอาหาร เช่นตัวอย่างที่ครูให้ดูมาคือขนมช่อม่วงเนี่ย ก็คือเอาดอกนะคะ ดอกอัญชันเนี่ยแหละนะคะ เอาไปนะคะ คั้นเอาน้ำมาเพื่ออะไรคะ เพื่อเอาไปใส่เป็นคล้ายๆสีผสมอาหารนะคะ เป็นจากธรรมชาตินะ ดอกขนมช่อม่วงของเราก็จะมีสีม่วงสวยงามนะคะ หรือเอาไปนะ เอาดอกตัวดอกเอง อัญชันก็เอาไปตกแต่งจานได้นะคะ เพื่อสื่อถึง สีของเนี่ยที่เอามาใช้ในการทำขนมช่อม่วงนะคะ ว่าทำมาจากดอกอัญชันนะสีนี้เห็นไหมคะ ก็นอกจากว่าให้สีสันที่สวยงามแล้วก็ยังตกแต่งจานได้ด้วยเห็นไหมคะ ดอกไม้ก็มีประโยชน์นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้เป็นยารักษาโรคนั่นเองนะคะ ดอกไม้หลายชนิดนะคะ ก็มีประโยชน์ทางยานะคะ เช่นตัวอย่างที่ครูจะเอ่ยนะคะ เช่นดอกกุหลาบเลย ดอกกุหลาบเนี่ยเขาบอกนอกจากมีกลิ่นหอมนะคะ ก็สร้างความชื่นใจแล้วก็ยังควบคุมเขาเรียกอะไรควบคุมระดับฮอร์โมนเพศหญิงนะ เป็น ทำครีมบำรุงผิวก็ได้ ลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึงเนี่ย ดอกกุหลาบก็มีประโยชน์ ดอกมะลิก็ให้ความหอมนะ เย็นของมะลิทำให้จิตใจเบิกบาน ถ้าเอาไปดมใช่ไหม มักทำเป็นน้ำหอม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ดอกดาวเรืองอย่างดอกดาวเรืองที่เรามองดูว่าราคาไม่แพงเนี่ย ก็สารสกัดจากดาวเรืองช่วย แก้ปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังของเรานะคะ กลีบดอกใช้ทำยาล้างตาได้ด้วยนะ เห็นไหม ดอกไม้เห็นแบบนี้ก็เป็นยาได้ด้วย นอกจากสวยแล้วก็ยังมีประโยชน์นะคะ อย่างดอกกระดังงาก็กลิ่นช่วยให้ร่างกายผลิตสารเซโรโทนินนะคะ ทำให้มีความสุข อารมณ์ไม่แปรปรวน ช่วยป้องกันโรคไมเกรนแล้วก็โรคเครียดนะคะ นอกจากจะรับประทานได้นะคะ ดอกบางชนิดรับประทานได้ ดอกบางชนิดมีกลิ่นนะคะ หอมที่ช่วยทำให้จิตใจนะคะ ความรู้สึกนะคะ เราดีนะคะ แล้วก็ ทำให้เวลาเราดมไปก็เกิดความสุขนะคะ มันก็จะหลั่งสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายออกมา เห็นไหม ดอกไม้นอกจากว่าสวยชื่นชมมองกลิ่นหอมมีประโยชน์นะคะ แล้วก็บางชนิดรับประทานเป็นยาได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึกนะคะ ก็เช่นพวกกระเช้าดอกไม้ แจกันดอกไม้ ช่อดอกไม้นำไปเป็นของขวัญวันเกิดวันครบรอบแต่งงานเยี่ยมผู้ป่วยนำไปแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆได้นะคะ ยิ่งเป็นดอกไม้สดก็ยิ่งชื่นใจ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีการใช้ดอกไม้แห้งกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็มีราคาสูง แต่ดอกไม้สดเนี่ยมันเป็นยังไงคะ เห็นแล้วก็สดชื่นสดใสนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าดอกไม้แห้งแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นยังไง คือเวลาใครได้รับอะก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ด้วยความเป็นดอกไม้เนอะ มันจะมีกลิ่นหอมในตัวของเขา แล้วก็มีความหมายดีๆด้วยนะคะ สำหรับที่ถ้าใครนำไปจัดช่อนะคะ เพื่อไปให้แสดงความยินดีในโอกาสต่างๆนะคะ มันก็จะมีความหมายของแต่ละดอกด้วยนะ เวลาเราไปให้ใครนะคะ เขาก็จะแบบอาจจะไปอ่านความหมายเนาะ ว่าถ้าเป็นความหมายที่ขอให้สุขภาพดี ขอให้หายป่วยอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีความหมายเหมาะแก่การนำไปให้กับผู้ที่เรารักทุกคนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ดอกไม้ก็จะเป็นยังไงสร้างอาชีพนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็ เอาง่ายๆเลยก็คือการจำหน่ายดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะ ที่เราเห็นเลยไม้ดอกต่างๆเนี่ย ก็คือจำหน่ายเป็นช่อเป็น เป็นแจกันเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือเดี๋ยวนี้นะทางภาคเหนือนะคะ ก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ มีการปลูกดอกไม้เพื่อให้เข้าชมนะคะ ก็มีการสร้างรายได้เพราะดอกไม้สวยนี่ก่อนที่เราจะตัดเอาไปขายเนี่ยเราก็ปลูกให้คนเข้าไปเข้าชม แล้วก็สามารถตัดเอาไปขายได้ต่ออีกเห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้ธุรกิจทางด้านดอกไม้เนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ คนก็นิยมด้วย เพราะสมัยนี้คนนิยมถ่ายรูปกันนะคะ ถ้ามีสถานที่สวยๆเราก็อยากที่จะไปถ่ายรูปนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ หมดไปแล้วกับประโยชน์นะคะ ที่คุณครูพูดให้ฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของดอกไม้นะคะ วันนี้ครูก็มีความรู้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ใน เรื่องของดอกไม้ประจำชาติอาเซียนนะคะ ในเมื่อเราเรียนเรื่องไม้ดอกกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำนะคะ ดอกไม้ประจำชาติอาเซียนของแต่ละประเทศให้ฟังนะคะมาดูนะคะ ประเทศแรกค่ะ ประเทศบรูไนนะคะ ดารุสซาลามนะคะ ก็คือดอกซิมปอนะคะ เป็นดอกไม้ประจำท้องถิ่นของบรูไนนะคะ ก็คือมีกลีบดอกที่เป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ มีสรรพคุณช่วยรักษาบาดแผลนะคะ ถ้าใครเคยไปประเทศบรูไนหรือใครแวะไปประเทศบรูไนนะคะ เราก็จะเห็นดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ได้ตามนะแม่น้ำทั่วไปเลยนะคะ หรือใน ธนบัตรนะคะ ใบละ1ดอลลาร์ของประเทศบรูไนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติแรกนะคะ คือประจำชาติบรูไนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะอันนี้คือดอกอะไรเอ่ย ดอกลำดวนค่ะ ดอกลำดวนนะคะ ก็จะมีสีขาวปนเหลืองนวลนะคะ กลีบดอกก็หนาทึบนะคะ มีกลิ่นหอมเย็นเลยนะคะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง เพราะมีความหมายถึงความสดชื่นนะคะ หอมกรุ่นแล้วก็เป็นดอกไม้สำหรับสุภาพสตรีนะคะ ก็คือนี่ นะคะ ก็จะมีคล้ายๆดอกเหมือนขนมดอกลำดวนบ้านเราเลยนะคะ ก็คือจะมีลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ ถ้าใครเคยรับประทานขนมดอกลำดวนก็จะเหมือนดอกลำดวนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ ก็คือดอกกล้วยไม้ราตรีนั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในกล้วยไม้นะคะ ที่บานอยู่ได้นานที่สุดเลยนะ โดยช่อดอกจะสามารถแตกกิ่งอยู่ได้นานถึง 2-6 เดือนนะคะ โดยดอกจะบานแค่ปีละ 2-3 ครั้งนะคะ สามารถเติบโตได้ดีในอากาศชื้น จึงพบเห็นได้ง่ายในพื้นที่ราบต่ำของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ หรือดอกจำปาลาวนั่นเองนะคะ ดอกจำปาลาวหรือที่เราคนไทยนะรู้จักกันดีในชื่อของดอกลีลาวดี หรือดอกลั่นทมนั่นเองนะคะ โดยดอกจำปาลาวนะคะ ก็จะมีสีสันนะคะ หลากหลายนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเพียงสีขาวเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสีทั้งสีชมพู สีเหลือง สีแดง หรือสีโทนอ่อนตาม สีต่างๆนั่นเองนะคะ ดอกจำปาลาวนะคะ ในประเทศลาวเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของความสุขความจริงใจนะ จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ เพื่อประดับประดาในงานพิธีต่างๆนะคะ รวมทั้งใช้เนี่ยเป็นพวงมาลัยเพื่อรับแขกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ประเทศมาเลเซียค่ะ ดอกผู้ระหงนั่นเอง ดอกผู้ระหงนะคะ ในภาษาท้องถิ่นของเขาเรียกว่าบุหงาลายอนะคะ หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อดอกชบาสีแดง ลักษณะกลีบดอกเป็นสีแดงนะคะ มีเกสรยื่นยาวออกมาเหนือดอก ซึ่งถูกจัดเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียนะคะ เพื่อเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นและความอดทนในชาตินะ โดยเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้ดูสูงส่งแล้วก็สง่างามนะคะ ก็รวมทั้งยังสามารถนำไปใช้ในทางการแพทย์นะ แล้วก็ความงามก็คือน่าจะเป็นมีสรรพคุณทางการแพทย์นะ เกี่ยวกับเรื่องของความงามนะคะหน้าดอกมีประโยชน์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือดอกพุดแก้วค่ะ ดอกก็จะมีสีขาว กลีบดอกเป็นรูปดาว มีกลิ่นหอมนะคะ ส่งกลิ่นในตอนกลางคืน ถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ รวมถึงความเข้มแข็งด้วยนะคะ เคยถูกนำมาใช้ในการเฉลิมฉลองในตำนานเรื่องเล่ารวมทั้งบทเพลงของฟิลิปปินส์นะคะเนี่ยเป็นดอกไม้ดอกพุดแก้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอม ต่อไปค่ะ สาธารณรัฐสิงคโปร์นะคะ ก็คือดอกกล้วยไม้แวนด้านั่นเองนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติโดยกล้วยไม้ แวนด้าเนี่ยเขาตั้งชื่อตามผู้ผสมพันธุ์นะคะ ก็คือจัดเป็นดอกไม้ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในประเทศสิงคโปร์นะ คือมีสีม่วงสดสวยงาม แล้วก็แบ่งบานอยู่หลายตลอดทั้งปีเลย โดยถูกจัดให้เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์นะคะ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1981 นะคะ หรือประมาณพุทธศักราช 2524 นั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะ น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ราชอาณาจักรไทยหรือประเทศไทยของเรานั่นเองก็คือดอกราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ หรือว่าดอกคูณนะคะ ก็ที่มีสีเหลืองสวยนะคะ ดอกคูณเนี่ยจะมีสีเหลืองสวยงามนะ เมื่อแบ่งบานจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรีนะ ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันดีนะคะ ในนามของดอกคูณเลยนะคะ ดอกคูณต้นคูณนะคะ โดยมีความเชื่อว่าสีเหลืองอร่ามของ ดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์เนี่ย ก็คือสีแห่งพระพุทธศาสนาและความรุ่งโรจน์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะนิยมมันก็จะเป็นลักษณะมีเขาเรียกว่าอะไร ออกดอกได้ดีนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนั่นแหละ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะคะ เวลาออกดอกก็จะเหลืองเต็มต้นสวยงามมากนะคะ ต่อไปค่ะ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะคะ ก็คือดอกบัวค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาตินะก็คือ โดยดอกบัวเนี่ยเป็นที่รู้จักกันนะคะในนามเรื่องของดอกไม้แห่งรุ่งอรุณนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ความผูกพันนะและการมองโลกในแง่ดีดอกบัวก็จะถูกกล่าวอยู่ในบทกลอนแล้วก็เพลงพื้นบ้านของชาวเวียดนามอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะเพราะว่า เป็นดอกไม้นะคะที่มีความหมายดีๆนะคะ ต่อไปค่ะสหภาพพม่าค่ะ ก็คือดอกประดู่ค่ะเป็นดอกไม้ที่พบมากในประเทศพม่าเลยนะคะมีสีเหลืองทองผลิดอกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะในช่วงฤดูฝนแรกนะช่วงเดือนเมษานั่นเอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ประเทศพม่ามีความเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ เป็นก็คือดอกประดู่คือสัญลักษณ์นะคะของความแข็งแรงความทนทานแล้วก็เป็นดอกไม้ที่ขาดไม่ได้นะคะในพิธีทางศาสนาของพม่าเลยนะคะมารู้จักกันแล้วครบนะคะสำหรับ10ดอกไม้นะคะดอกไม้ประจำชาติอาเซียนของเรานะคะก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะคะที่คุณครูนำมาเล่าให้ฟังนะคะต่อไปนะคะเมื่อนักเรียนได้ความรู้แล้วนะคะเอาความรู้นะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนสรุปเรื่องไม้ดอกนะเป็นแผนภูมิความคิดนะคะบันทึกข้อมูลนะคะพร้อมวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างวิธีการทำนะคะแผนภูมิความคิดก็คือเรามีหัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับไม้ดอกนะคะไม้ดอกมีเรื่องอะไรบ้างที่คุณครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะนักเรียนเอาอาจจะแยกทำเป็นแตกแขนงไปให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็อย่าลืมเมื่อเราทำแล้วนะคะเขียนเป็นข้อความแล้วก็ขอให้นักเรียนระบายวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะโดยคำนึงถึงเนื้อเรื่องที่เราเรียนรู้ไปเช่นเราเรื่องเกี่ยวกับไม้ดอกก็ควรจะเป็นรูปเกี่ยวกับไม้ดอกนะคะก็คือเวลาตกแต่งวาดภาพก็คืออาจจะวาดไม่ต้องเหมือนแบบว่าโอ้คุณครูบอกว่าดอกไม้หนูอันนี้หนูวาดไม่เป็นเลยดอกลั่นทมวาดไม่เป็นเลย เราลองพยายามดูวาดนะคะให้มีความใกล้เคียงนะคะกับสิ่งที่เราเห็นนะคะเพื่อที่จะอะไรคะเป็นการฝึกวาดมาในตัวแล้วก็ใบงานของเราก็จะมีความน่าสนใจนะคะขอให้นักเรียนนะคะทำอย่างตั้งใจนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรคุณครูจะมาเล่าเรื่องนะคะความรู้อะไรให้นักเรียนฟังนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะคุณครูสุรัชญานะคะก็ขอกราบพระคุณมากๆนะคะสำหรับรูปภาพทุกรูปนะคะแล้วก็เนื้อหานะคะที่สืบค้นนะคะมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเอาความรู้นะคะที่คุณครูทำคลิปขึ้นมานี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวผู้เรียนเองนะคะหรือผู้เข้ามาชมคลิปทุกท่านนะคะคุณครูก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ